อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ ระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ นะมะ พะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้า และชั้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมก้าว ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและลาตรี อิติสี กันหะชูชะโก โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติปิโส ภควานะลิติ อิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ ระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้า และชั้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมก้าว ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสี กันหะชูชะโก โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติปิโส ภควานะลิติ อิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ ระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้า และชั้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมก้าว ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสี กันหะ ชูชะโก โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติปิโส ภควานะลิติ อิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ ระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้า และชั้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมก้าว ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสี กันหะ ชูชะโก โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติปิโส ภควานะลิติ อิติมานิยม